Play.
อยู่ โอ้ยเหี้ย
Omen kill.
ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ต้องที่นี้เลยร้าน Majesticshop รับเติมเกมมือถือและเกม PC อย่างเกม Valorant ราคาถูกเติมไวปลอดภัยไม่มี refund ต้องที่ร้าน Majesticshop สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกและ Line ID @majesticshop อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
Wall raised.
เนี่ย ก็หนีดีวะลิง
ในไซครับ บางคนในไซ
Spike planted.
วันเมน
Player standing.
ออไซออไซ
ไป
อ๋อแล้วครับ
บันไดขึ้นตัวหนึ่ง สองสามเลย
ไม่ได้คนหนึ่ง
None of my stuff has malfunctioned yet.
เหี้ย โมคามัน
โอ้ โหไอคนมีปืนใหญ่มาจันยิงไม่โดนเลยนะ
อะไรพี่ยิงไปตัวละ80กับ3ตัวแชมเบอร์
ใช่เหรอ
เจ็ตแล้วก็
ทำไมพี่ไม่ฆ่ามันหนูมีปืน
นีออน และไม่ใช่เคเค โอ้โห
เล็กอ่ะ
3ตัวพี่ทำให้มันโลได้แค่นั้นแหละน้อง
ไม่ฆ่าไม่ได้ทำให้มันโล
ใช่
ไอคนที่น่าฆ่านี่อยู่ข้างหลังไง
ไม่มีปืน
แอบอยู่ไง
เอามันบายให้พี่ไง
Barrier created.
โมไปด้วยเหรอ โอ้โหมีปืนไปนี่น้องกลัวอะไรเนี่ยมา
มีน
กลัว
กลัวอะไร
กลัว ก็กลัวไง
โอ้โห กลัวทำไมมันดิ้งแล้วเนี่ย กลัวอะไรมาเร็ว
124 ครับ
โอ้โห
พี่จอย 124
Spike down B.
โอ้ยเหี้ยติดเลย
One enemy remaining.
ยิงแล้วน้อง
ครับ
กลัวอะไร
อะไรเนี่ยพี่ต้องการอะไรจากโมวะ
Last player standing.
Unavoidable.
โลทุกตัวพี่
เจเจเม็ดเดียว
ไอ้เหี้ยเข้าหัวนัดเดียวสัตว์เลย
โอ้ทำไมโมน้องรักไม่เถียงพี่อะน้องเมื่อกี้
ไอ้ทาย ให้น้องรักมองไม่เห็นไงครับ
โอ้โห มันพีมาสองตัวน้องบอกมองไม่เห็น
มองไม่เห็นแต่ยิงเจ็ตไปตัวหนึ่งไง นี่เราอย่าทะเลาะกันเลยพี่ขอร้องนะ
โอ้โหพี่
เอ้ย
น้ำตาไหลพลาดเลยเมื่อกี้ เออพี่อย่าแอบนะ
You want to play? Let's play.
Message sent.
มี
ติทำไม
พี่จอยเมนครับ
ไปกับกูเลย
พี่โดนมา
ปิดประตูทำลายทิ้งเลย
เฮ้ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
มิด
อีกสอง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 
One enemy remaining.
มีคนล้านด้วย
ผมยิงที่หัวโทษที
โอ้โห
Even with numbers, anything can
damage มันก็เลยไม่คำนวณนับ
ยิงที่หัวแต่ยิงไปแล้ว120อ่ะดูเถอะ นี่ยิงไปแล้ว120อ่ะ
ก็ดิ Damage ผมเยอะกว่านะ
ที่โกง อยู่ดีๆวิ่งมาผ่านเลย
เฮ้ยโอ้โหยิงไม่ตาย
ผมเป็นกลาง
740
อะไรของมึงเนี่ย
Spike down B.
เม็ดเดียว
No charges left.
แม่งเห็นไอ้เหี้ยอยู่ตรงกลางของนี่ตัวนึง
There they are.
740ครับเม็ดเดียว
นี่ไงเขาหัวมองนี่
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเหมือนกัน
ปีนตัวมันเนี่ย
Remaining.
โม้ดิบอก140
ที่คุ้นเคย
ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
ไม่คิดอะไรอีกวะ อะไรของโมโมจะต้องคิดอะไร
Spike down A.
ตัวทำลายเลยตัวทำลาย อยากให้มีชีวิตอยู่รอดต้องปิดอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยโมไม่ต้องยิงโดน ถ้าโมยิงโดนรู้ดิโมอยู่นู่น
ที่มัน
โมอยู่
วาไปอะ
อยู่ข้างหลัง อยู่บนนี้เว้นโอเมเลย โอเมอยู่นี่เว้น
ไม่ใช่วิ่งกลับกลางวิ่งกลางมีกลาง
โอเมนครับอยู่ heaven
One enemy remaining.
ไปกลางแล้วตัวหนึ่ง
Spike down A.
มึงเจอกับกูอีกแล้ว เจอกับกูอีกแล้ว
I need to
มีคนดูเอลิงเหรอไอมินลิงเหรอ
Here. Satchel out.
งวยงวย
โอ้ยเหี้ย ปาโลบ้านเตียบ
คือผมก็มี
เต็มไปหมดเลยเฮีย มีเมนด้วย
แบ็คแพ็คไปติดสโลออฟ
ใครจะไปคิดว่าจะเข้าทางนั้นน่ะ
เจ็ดเม็ดเดียว144
ไปกันดูนั้น เฮ้ยกลาง
สโลเม็ดเดียว
มินลิงมินลิงมินลิง นี่แย่งเหยื่อ
ไม่ช่วยโอ้โหเลยหน้าตา
Level heads until we're home, yes? Good.
โอ้แต่มันโลมากเลย
เลน่าบอก ยิงก็ตาย
ซาเลียซาเลีย
ดีแล้วที่ช่วย
เดี๋ยวช่วยกันเถอะเนี่ยคอร์สเขาเรียกว่าคอร์สกันน้องมันต้องคอร์สกันถึงจะสู้ได้
ชอบชอบ
คอร์สแท็กอีกไหมล่ะ วิ่ดิ้งไปดิ
เยอะจังวะ
ไอ้แชมเบอร์ดิ้งนะ
You should run.
ที่จอ54ครับ
แชมเบอร์โคตรโลนะแชมเบอร์ คีย์บอร์ดอะไรวะ บอร์ดแมนนี่
Spike planted.
มีใบครับ
One enemy remaining.
แต่น้ำแข็งกู้เลยกู้เลยกู้เลยอยู่ใต้น้ำแข็ง ปิดอยู่ ออกไม่ได้ออกไม่ได้น้ำแข็ง
ครับ
ชอบอยู่นะใต้เนี้ยมึง โอ้ยบี ใช่ไหมเสียงกึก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 เลยอ๋อของเราเหรอ
นี่ครับตัว
กลางครับ
นึงตัวนึงมาที่มาที่มาที่
กลางครับด่วนครับด่วนครับด่วนครับผมคนเดียว
โอ้ยไม่น่า
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมเป็นกูที่โดน
One enemy remaining.
ไม่น่าสเปรย์เลย
Spike down mid. Last player standing.
อ้าว อะไรกันนี่
พี่ทำอะไรเดี๋ยวพี่ทำอะไร
อะไรน้องพี่เหลือเลือดเท่าไหร่ พี่
อะไรกันนี่
เหี้ยแล้วพี่ก็ตายเลยกลางอากาศ
ไม่มีวัน
อีนั่นไง
เอ้ยเขาให้แม่นวะ เรียบร้อย โอ้โห ฝากพี่เล่นได้ปะ
I have the spike.
แย่
Spike drop. Be at peace. I have the spike.
แชมเบอร์อยู่ในนี้
Deploying drone.
โมซูสโมกมันลูกเดียวเองเหรอวะ
Right here.
แชมเบอร์ย้ายไป
No charges left. Last player standing.
ไอ้เหี้ยยิงโดนนัดเดียว
Spike down A.
ตายหมด บน
หมดแรงอ่ะ
หมดแรงแล้วไง
ข้างๆครับข้างขวา
Rest.
แชมเบอร์120
สบายอะ โอ้ยเชี่ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมาส์ไม่ชนะ
ไม่ถ่ายครับ
วางติดไป วางออกขวาไปนิด วางเหลือลูกไปนิดนึงไอ้เหี้ยรีบวาง
ดีแล้วเดี๋ยวไม่ได้วาง เข้าดีแล้วกันไม่อยู่
There they are.
ตรงกลางว่ะนี่ยืนซูมอยู่ด้วยเป็นไง ไอ้ยี่มีกระบอกหนึ่ง เห็นปืนอยู่ดิ
Spike.
I have the spike.
ดักสองรูเลยมิดอะครอบคู่
มา ที่ว่ายังอยู่ไหม
อยู่เช็คอยู่
Opponent killed.
แล้วก็อีกตัว
เมนน่าจะอยู่นี่
เออแชมเบอร์
แชมเบอร์ครับ
ซ้ายดิ
ไอ้เหี้ยเฉียดหัวไปนิดนึงแชมเบอร์ แชมเบอร์ต้องอยู่ตรงที
อยู่ตรงทีครับ
วิ่งโห โอ้โห
Spike down mid.
วิ่งไปเก็บออฟไอ้สัตว์ ชีวิต
One enemy remaining.
อยู่ไหน
ว้าไปตรงนี้ผม กลางเนี่ยแหละเราไม่รู้ตรงไหน โอ้โห
ครับ เยียบ
เฉียบเฉียบ
Time to stock back up. Can someone get
เต้หมดเลยครับ
มีเอ้ยมีคิวจอย
ยังรอดนะเลือดยังเหลือ
คิวจอยยูเอนะ
Still in sight.
เข้ามาไปเช็คปีจะตายไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย
Omen killed.
เป็ด
Remove.
เฮ้ยให้โลโลโล
Your duty is not over.
Enemy
remaining. Three down.
ในแบบ120อะให้เลย ถ้าพี่เอาได้ก็นั่นแหละไหวสบายสบายของอร่อยพี่120เลยนะ
ไม่พอไม่ได้ยิน
120เลยนะ เนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงวันเดินเลยดิ
หนูชอบพูดไงแต่120เลยนะนัดเดียวตายนะ
Stay taut as a bowstring. The fight demands it.
Good attempt.
Deploying drone.
แล้วคุณดีนเกือบแล้วเกือบแล้ว
Shadows traveling. Shadows traveling.
Cutting their vision.
I am the hunter!
Sova removed.
เอ้าไอ้สัตว์120
One enemy remaining.
อยู่นี่แล้ว120เม็ดเดียว
Wall raised.
เอามาแล้วเหรอ
ตกใจแล้วแม่งคลิกขวาใส่กู
Have any patterns emerged yet?
จ้าเอ๋ไม่มีขโมย
One dead.
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
Enemy remaining.
นั่นแหละ ไม่ได้บอกเลย
Heaven heaven heaven
ใจเย็นนะใจเย็นนะก็
นี่ไงนี่ไง
สามตัวแล้ว
เอเหรอ
ระวังในไฟ
อยู่ไอ้สามตัวเลยไอ้ตัวเดียว
120ครับโอเมน
ตัวเดียวน้อง
อะไร
โมเกียเลยเลยโมเกียเลย
หลังซ้ายครับหลังซ้าย
ไม่น่าใช่
แฟรี่ครับ
แต่เย็นกระสุนไม่มี
ลงเลยอะ
อ๋อไม่มีโอ๊กอีก
โบยิงไม่โดนเหรอยิงไอ้เหี้ยไม่ โดน
No charges left.
ยิงไม่โดนอะโดนยิงด่าก่อนนะดิถ้าไม่โดนยิงด่าก็ได้
เอาไงเอาไงจะไปทางไหน
ยิงยาก
โอเมนอยู่ใน site B
อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินแล้ว
เม็ดเดียวเมน
แรงอะไรแล้วครับ3ครับจะตกแล้วครับ
Player standing. Spike down B.
ไอ้ที่มันวิ่งผ่านเข้าหัว
30 seconds left.
วันจัดสร้างปัญหาแล้วตอนเนี้ย
เป็นคือวิ่งผ่านเข้าหัวนี่ดิเดี๋ยวแล้วอยู่ตรงนู้นแหละตัวนึงแน่นอน
Thrifty.
ประหยัดมีหลังด้วย easy แต่คิวกากจังครับมึงเนี่ย